สนับสนุนโดยหนึ่งเดียวตอบทุกความต้องการตลอดวัน K Smooth All in One จาก Maybelline New York
ครับ ครูเทียมก็ได้คุยครูเทียมเขาบอกว่าเขาเข้าใจนะฮะว่ามันเป็นเรื่องปกติฮะผมว่ามันนานแล้วล่ะครับในทีวีที่จะมีคนที่พูดจาที่มี character แบบนี้นะฮะในแง่ของทีวีมันก็เป็นอะไรที่มันใหม่แล้วมันก็โดนคนเพราะว่าทีวีมันนิ่งมาสักพักหนึ่ง แต่ถ้าย้อนกลับไปเกิดมาคุยเนี่ยปีแล้วก็ถามตรงอะไรประมาณนี้แหละแต่คนอาจจะไม่ชินมั้งครับคือด้วยความที่ว่าเกิดมาคุย 2-3 เดือนที่ผ่านมามันออกจะ สวยงามนิ่งๆมั้งคนก็เลยช็อกกับภาพแบบนี้แต่ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าหลายสัปดาห์ต่อจากนี้ไปคุณก็คงจะได้เจอ อะไรแบบนี้ อีก
แต่รู้สึกแย่ไหมคะพอมีกระแสลบ
ผมว่าคนเราต้องแย่อยู่แล้วอ่ะมันเป็นเรื่องปกติจะบอกว่าโอ้รู้สึกดีใจมากมันไม่ใช่รู้สึกงงมากกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นได้เราพลาดตรงไหนเราก็ต้องทบทวนตัวเองเราก็ต้องทบทวนตัวเองแล้วก็การกระทำเอาเทปกลับมาดูใหม่อีก3รอบแล้วก็พยายามที่จะดูเหมือนคนที่เขาวิจารณ์เราเราก็แบบดูแล้วก็ ถ้าดูผ่านๆเราก็จะรู้สึกเหมือนกัน แต่ด้วยความที่ว่าเราอินกับรายการแล้วเราดูแล้วเราตัดแต่ต้นจนจบเราก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรตอนแรกแต่พอเราลองแบบ เอ้ยลองดูแป๊บหนึ่งแล้วเปลี่ยนช่องหรือว่าลองมาดูแล้วก็ปิดอ๋อเราอาจจะคิดแบบนั้นได้ก็คิดว่าผมว่าสิ่งที่มันพลาดไปในแง่ของการความไม่ละเอียดที่จะเก่งว่าคนเขาจะอินมากกับรายการแล้วก็ การตั้งคำถามของผมซึ่งออกหน้าออกตาอะไรเงี้ยคนก็ จะเข้าใจผิดกันไปก็คิดว่าตรงนั้นซึ่งเราอาจจะต้องระมัดระวังในอนาคตในฐานะผู้ผลิตนะครับ ครับ
แล้วตัวจ๊ะที่มีข่าวกระแสอะไรอย่างนี้ออกมาแล้วตัวจ๊ะเขา happy ไหมมีอะไร
ผมว่าคนเอาอย่างนี้ละกันผมว่า สิ่งที่เยี่ยมที่สุดในแง่ของการตลาดแล้วกันนะฮะคือเขาสามารถปล่อยคลิปนั้นได้สามารถดังได้ออกรายการเกิดมาคุยแล้ววันนี้มีงานเต็มเป็นปีผมว่ามันเป็นปรากฏการณ์ซึ่งผมว่ามันวินนะทุกคนวินทุกฝ่ายผมว่าถ้าบอกว่าไผ่หรือว่าจ้าเขาเสียใจผมว่าไม่นะจ้าเขาจะเสียใจเพราะอะไรอะฮะ คือวันนี้ผมมีความรู้สึกว่า มีคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งเนี่ยเห็นใจน้องจ้ามันน่าจะเป็นเรื่องดีออกใช่ไหมครับมันน่าจะเป็นเรื่องดีเห็นใจแล้วก็ ให้งานกับจ๊ะก็ถือว่ามันเป็นเรื่องดีสำหรับเขาอ่ะก็ไม่น่าจะเครียดหรือว่าเศร้าอะไรทั้งสิ้นแล้วคนอย่างจ๊ะคือก่อนมารายการเขาก็บอกว่าหนูผ่านมาแล้วคือทำใจไม่ได้ว่าทำไมคนต้องว่าว่าหนูเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วพอผมทวนบอกว่าอ๋อเขาว่าว่าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เหรอคนก็เลยไปสรุปว่าอ้าววู้ดดี้ไปว่าจ๊ะแต่ก็ไม่เป็นไรผมเข้าใจ บางทีเราอยู่ในสื่อเนี่ยเราก็ต้องเอาตัวเข้าแลกเพื่อให้คนอื่นเนี่ยเข้าได้อันนี้เราต้องยอมรับและซึ่งวันนี้ผมยินดีว่าเป็นน้องจ๊ะครับ
เหมือนเป็นการว่าเราช่วยโปรโมตเขาไปด้วยเลยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เหมือนเป็นการว่าเราช่วยโปรโมทพี่ต้องไปถามกลุ่มคนที่ถามว่าเราไปกดเขาอะแล้วเขาจะว่ายังไงกลุ่มนี้เขาก็จะบอกว่าเราไปกดเขาไง กลุ่มที่จะบอกว่าเราไปโปรโมทถึงบอกว่าเทปนี้มันหลากหลายมากโปรโมทเขากดเขา ไม่รู้เลยฮะอันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่าไม่ได้มีความตั้งใจที่จะโปรโมท แค่มีความตั้งใจที่นำเสนอว่าทำไมคนไทยหลายคนถึงได้ นำเสนอและเลยว่ามีการชมคลิปนี้เยอะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้มามันเป็นคำตอบซึ่งผมว่ามันเป็นปรากฏการณ์นะฮะเป็นปรากฏการณ์อย่างมากคือไม่รู้ว่ารายการมีคนดูแต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นปรากฏการณ์ขนาดนี้ คือมีผู้ใหญ่ทั่วโลกเลยติดต่อมาแล้วบอกเฮ้ยคลิปนี้มันดังมากทำไมเกิดอะไรขึ้นแล้วก็อธิบายไปแล้วเขาก็มีการดูกัน แต่ว่าผมว่าปรากฏการณ์ที่ผมได้รับอย่างมากเลยคือพฤติกรรมในการเสพสื่อของพี่น้องชาวไทยว่า เวลาเสพเนี่ยจะเสพแบบไม่เต็มที่แล้วเวลารับข้อมูลมาเนี่ยจะฟังแล้วก็มันเกาะกระแสไงดีกว่า คือผมเข้าใจว่าเราอยู่ในวงการเราก็ต้องเกาะกระแสบ้างแต่ว่าพอ คนที่ไม่ได้อยู่ในวงการเขาเกาะกระแสไปด้วยบางทีก็อาจจะไม่ได้ข้อมูลที่แท้จริงมันก็เลยทำให้ผมนึกถึงการเมืองประเทศชาติและการที่ว่าคนสามารถที่ไปในทางหนึ่งได้เลยและสามารถวิพากษ์วิจารณ์โดยที่ไม่มีข้อมูลอย่างลึกซึ้งแต่แค่ฟังต่อๆกันอีกทีนึงและใจมันก็จะพลิกไปได้เลยจากเคยชอบกลุ่มนี้กลายไปชอบกลุ่มนี้ผมก็เลยคิดว่าหลังจากนี้ก็คงจะมีการทำการศึกษามากขึ้นเกี่ยวกับพฤติกรรมของพี่น้องชาวไทยซึ่งมันจะกลายเป็น โปรเจกต์ตัวใหม่ของเราครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณค่ะ